สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็จะพามาทำเนื้อหมูตากแดดหรือเนื้อหมูแดดเดียวกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็มาหั่นหมูให้เป็นชิ้นยาวๆนะคะ ชิ้นเล็กๆค่ะ อันนี้คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ น้องสตางค์บอกคุณแม่ว่าคุณแม่ต้องระมัดระวังมือด้วยนะคะ คุณแม่บอกว่าโอเคค่ะ นี่คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อที่คุณแม่จะเอาไปตากแดดค่ะ เนื้อหมูแดดเดียวเอาไปย่างก็ได้ เอาไปทอดก็ได้นะคะ หรือจะเอาไปกินกับแจวกินกับข้าวต้มอร่อยๆก็ได้ค่ะ นี่คุณแม่ก็หั่นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนเช้านะคะ คุณแม่ก็จะทำข้าวต้มให้น้องสตางค์กินค่ะ แล้วคุณแม่ก็จะเอาเนื้อหมูแดดเดียวมาให้น้องสตางค์กินด้วยค่ะ น้องสตางค์บอกว่าน้องสตางค์ชอบมากๆเลยนะคะ ทุกๆเช้าคุณแม่ก็จะทำเนื้อหมูแดดเดียวให้น้องสตางค์กินทุกวันเลยค่ะ น้องสตางค์ชอบมากๆเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนื้อหมูก็จะสองกิโลกรัมนะคะ คุณแม่ก็เลยหั่นนานนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไปซื้อเนื้อหมูแบบสำเร็จรูปมานะคะ ก็อาจจะราคาแพงค่ะ คุณแม่บอกว่าทำกินเองเนี่ยแหละค่ะ ได้เยอะมากๆเลย และน้องสตางค์ก็ชอบกินมากๆเลยนะคะ ทุกๆเช้า น้องสตางค์กินเป็นประจำเลยค่ะ น้องสตางค์กินไม่เบื่อเลยนะคะ นี่คุณแม่ก็หั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ คุณแม่หั่นใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการหมักหมูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ คุณแม่ก็จะใส่รสดีลงไปก่อนเลยค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ตักรสดีลงมาเลยนะคะ แล้วก็โรยๆไปเลย แล้วจากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำมันหอยกันค่ะ นี่คุณแม่ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่น้ำมันกันค่ะ เพื่อให้หมูของเรานุ่มนะคะ แล้วก็เด้งด้วย นี่อันนี้คุณแม่ก็มาใส่ซอสปรุงรสกันค่ะ และจากนั้นคุณแม่ก็จะมาใส่น้ำตาลกันค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายคุณแม่ก็จะมาใส่นมกัน นี่คุณแม่ก็ใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ ที่คุณแม่ตำไว้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะ คุณแม่ก็จะมาใส่นมค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ใส่นมลงไปเลยนะคะ เพื่อให้นุ่มค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ใส่งาลงไปค่ะ งาขาวนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันเลยค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็มาคนๆให้เข้ากันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะหมักไว้ค่ะ อันนี้คุณแม่ก็คนๆไปก่อนเลยนะคะ ให้เครื่องเข้ากับเนื้อหมูค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็มาตากแดดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ